คำคมข้อคิดเตือนใจ เส้นทางชีวิต เหนื่อยหน่อยนะกับเส้นทางชีวิตที่เราไม่รู้ต้องเจออะไรบ้าง บางวันก็ร้องไห้จนอยากจะผ่านวันนั้นไปเร็วๆ บางวันก็หัวเราะจนอยากจะเก็บเวลานี้ไว้นานๆ บางวันก็มีความสุขจนไม่อยากให้ถึงเช้าของอีกวัน แต่ไม่ว่าเราจะต้องเจออะไร จะสุข ทุกข์ หัวเราะ ร้องไห้ เราจะผ่านมันไปได้เสมอ ถึงจะผ่านไปด้วยน้ำตา แต่สุดท้ายมันก็จะเป็นน้ำตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบทเรียนของชีวิต ระหว่างทางเราเลือกที่จะร้องไห้ หรือเลือกที่จะยิ้มก็ได้ เลือกที่จะเดินต่อหรือยอมแพ้ให้กับชีวิต เลือกที่จะเป็นคนที่ดี หรือคนที่แย่สำหรับคนอื่น เลือกที่จะมีชีวิตที่เราชอบ หรือเลือกที่จะทำตามคนอื่นบอก แล้วอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบไปทั้งชีวิต เลือกที่จะอยู่กับอะไรเดิมๆ หรือเลือกที่จะออกไปเจออะไรใหม่ๆ ชีวิตเป็นของเรา เกิดมาแค่ครั้งเดียว ขอให้เลือกที่จะมีความสุขนะ ถึงบางวันมันไม่มีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ พรุ่งนี้เราจะผ่านไปได้เสมอ ขอขอบคุณบทความดีๆจาก เพจ ข้อคิดและกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ